นะครับท่านผู้ชมครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับเกมเกมนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมกดเข้าไปดู นี่นะครับ เกมเกมเนี้ยเนี่ยชื่อตามนี้เลยเนี่ยภาษาอังกฤษอ่ะ คือว่ามันมี เรื่องตรงที่ว่ามันไม่สามารถผ่านด่านสุดท้ายได้ครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ว่ามันเป็นด่านสุดท้ายหรือด่านอะไรกันแน่ แต่ผม มั่นใจได้ว่าใครหลาย ๆ คนไม่สามารถผ่านได้นะครับ ผมเองก็ยังไม่สามารถผ่านได้ ผมเล่นมาหลายวันแต่ผมก็ไม่สามารถผ่านได้จริง ๆ นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในเกมเลยกันเลยกันนะครับ นี่นะครับ ตัวเกมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นระบบในเกมภายในต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นโลเฟสต่างๆนะครับ quest ไม่ใช่เฟสทุย พูดให้มันดีๆหน่อยสิเฟส ทุยทุยทุย เนี่ยครับ นะครับด่านผมไม่รู้ว่ามันสุดท้ายหรือยังไงนะครับนี่ นะครับเล่นไปอันนี้ก็เป็นตัวละครฟรีๆที่แบบนี้น่ารักนะครับนี่ นี่นะครับด่านสุดท้ายนี่มันเนี่ยมันก็จะจบเกมแล้วเห็นไหม เห็นไหมทุกคนผมก็ต้องสู้กับบอสตัวนี้นะครับนี่ บอสตัวนี้นะครับเป็นรูปเอ่อประมาณว่า ตัวอะไรแล้ววะในอเวนเจอร์ที่มันสู้กันอะ นี่นะครับผมใช้ตัวนี้นะครับเลือดหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งร้อย อ่าพลังโจมตีสี่ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ และตัวที่บอสที่ผมต้องสู้นะครับ ก็คือตัว ตัว ไหนวะ ตัวไหน นี่นะครับที่พลัง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห่างกับผมห้าสิบแต่ว่าค่าพลังโจมตีมันเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ตั้งห้าร้อยสี่นะของผมแค่สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งใครสามารถผ่านได้นี่ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ ว่าผ่านยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าต้องผ่านยังไง เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักตาหนึ่งในกันว่ามันผ่านไม่ได้จริงๆเป็นตัวที่แข็งแรงที่สุดของผมเลยนะครับ เห็นไหมมันไม่ติดอะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะ เอ้ยตายไม่แตกว่ะ โอ้ยผมรู้ โอ้ย ตอนนี้ก็จะเป็นระบบทางกันนะครับ โบ้ รู้สึกว่าเราจะต่อยกันไม่โดนเลยนะครับตอนนี้ เอ๊ะผมอาจจะชนะนะครับตอนนี้ เฮ้ยมันเลิกโจมตีโดนแล้วว่ะ เห็นไหมผมผมผมไม่รู้ว่าผมจะต้องชนะยังไงอ่ะ ผมงงมากเลยครับนี่ เห็นไหมเล่นยังไงก็แพ้นะครับ อ่าไม่ใช่ท่านผู้ชมลองโหลดมาเล่นดูนะครับนี่ใช่สปอนเซอร์ของผมนะครับ สามารถใช้จ่ายได้เลยนะครับนะ ถ้าเป็นสปอนเซอร์มันจะไม่สนับสนุนเลย นี่โหลดนี่นี่ อ้าวมันเป็นอย่างนี้อ่ะ อ้าวผมตัวนี้เหรอ มาผิดมาผิด เห็นป่ะ ผมต้องใช้อันนี้แล้ว เห็นไหมเห็นไหม ทำไมมันต่อยไม่โดนอ่ะผมอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรมันบั๊กหรือยังไงนะครับเนี่ย ดูการโจมตีของมันแต่ละครั้งนี่ครับท่านผู้ชม ผมนี่ถึงกับเขาทรุดเลยนะครับ นะ สู้ยังไงก็ไม่ชนะนะครับท่านผู้ชมนะ เกมนี้ผมว่าอย่าโหลดมาเล่นเถอะนะครับนะเชื่อผมอย่าโหลดมาเล่นเลยนะครับผมผมว่า เนี่ยมันแค่นี้อะ ผมผ่านมาหมดแล้วเนี่ยไอ้ด่านอื่นก็ถือว่ายากนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ยกเว้นด่านสุดท้ายนี่ผม ยอมจริงๆนะครับ ถ้าถามเรื่องตัวละครก็มันก็มีเยอะนะครับแต่ ไอตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับค่าพลังตอนนี้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ เอ ดับเบิลยู นี่ เห็นไหม ขนาดตัวที่ใช้เพชรตั้งสองร้อยมันยังชนะแพ้เลย อ่านี่แพ้อ่านี่แพ้ อ่านี่แพ้ อ่าตัวอันนี้ก็แพ้นะครับนี่ แพ้แพ้ที่พลังโจมตีนะครับ สี่ร้อยสามสิบ อ่าอันนี้ชนะนะครับ เก้าร้อย ดูเลยครับ ไอตัวนี้เป็นตัวพลังที่เยอะที่สุดนะครับส่วนตัว ผมไม่รู้ว่ามันง่ายยังไงนะครับเนี่ย กดไปก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ <coughs> ส่วนไอตัวที่เป็นบอสนะครับนี่ นี่นะมันต้องซื้ออ่ะ ไม่เสียตังค์ทำไมอ่ะ มีวิธีเดียวครับที่จะชนะได้อะครับ กดลงตรงนี้นะครับวิธีเดียว ตรงนี้ที่ผมรู้นะวิธีเดียวนะครับนะ กดนะครับ เลื่อนไปเลยนะครับ หรือบางโทรศัพท์อาจจะไม่ทำแบบนี้นะครับบางโทรศัพท์อาจจะกดค้าง ที่ตัวที่เราอยากลบนะครับ แล้วก็กดลบไปเลยอะไรเงี้ยแต่ของผมเป็นอย่างนี้ ปุ๊บ นะ อ่านี่ไงเล่นเสร็จแล้ว ง่ายไหมล่ะครับทุกคน โอเคนะครับถ้าใครอยากไปลองเล่นดูเผื่อจะเก่งกว่าผมหรืออาจจะผ่านได้ก็ ลองเล่นดูนะครับ อืมลองไปเล่นดู ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่